อันยิ่งใหญ่ พาหมาขึ้นรถไปดูแปลงหญ้าครับ เอฟ ซี โอ้ย เอา
ครับ
หลงจะขับให้แม่ขี่ใช่ไหม
จะซิกจะซิก ให้งัวพร้อม <laughs> แต่กินทั้งงัวพร้อมหมดที
คนจอดเพิ่งเอาไปปลูกที่กัน
งัวก็ได้กินสร้างก็ได้กิน แต่หลง หลงมาตรวจงานบ่หลงไม่สร้างให้ไปงัวนี่ ให้งัวพร้อมมันสร้างพร้อม ปาดคักแต่ว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีแฟนัคลับ
บ
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ไว้ครับเสียง ขอเสียงหน่อย
ครับดีๆครับ
ครับเสียง
เสียงพวกน้ำ สวัสดีครับโยกกลับด้วยครับ
โอ้กราบด้วยกราบด้วยกราบด้วย ครับ
ดีดีดีสวยๆหล่อๆครับสวยๆ
ครับ
วันนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับจะพาไปดูแปลงหญ้านะครับที่ เราได้ทำบุญกันนะครับว่า ตัดได้มากได้น้อยขนาดไหนนะครับ
เสร็จหรือยังเราจะไปดูกันนะคะเราขึ้นไปดูป่าหญ้านะคะที่เรา น้องบ้านน้องดาวนะคะครอบครัวดาวเคียงเดือนแล้วพร้อมกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำบุญวันนี้นะให้บุญใหญ่ค่ะ เอฟ ซี วันนี้ให้บุญใหญ่ให้น้องๆช้างหลายๆเชือกนะคะได้มีอยู่มีกินกันวันนี้เราจะไปดูความสำเร็จของเราว่าไปถึงไหนแล้วนะคะไม่ต้องปิดปากพูดความจริงไม่ต้องปิด
ครับผม เอาสวัสดีครับก่อนอีกครั้งหนึ่งเร็วสวัสดีครับ
ดีครับแล้วเราสวัสดีครับ
ครับหล่อๆเร็วครับ ครับสวยๆสวยๆสวยๆครับ
ครับแล้วเรา ครับสวัสดีครับก่อน
เอาลงครับหล่อๆเร็วครับสวยๆ
ครับ ครับเดี๋ยวลงน้ำ
ครับย่อน้ำย่อ
ขอเสียงหน่อย
สวยๆย่อลง
ครับ ครับ
เออไปภารกิจของเราตอนนี้เราก็ได้ ขึ้นรถมอไซค์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใครขับ
แม่ดาวดูพี่เดือนแม่แป้ง
เออ ตอนนี้พี่เดือนขับถ่ายเป็นยังไงบ้างดูก่อนดูก่อน
ก็โอเคโอเคอ่ะ
อ่าแม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะเป็นห่วงพี่เดือนไงไหนคุณตอบเลยสิว่าเป็นยังไง
โอเคครับหายดีแล้วนะครับขับถ่ายปกติแล้ว
ขับถ่าย
หลงไม่ต้องไปเอาเอาเอาหลงไม่ต้องไปไม่ต้องไปเฝ้าบ้านลูก ไปแล้วพี่หลงไปแล้ว โอ้ยทางเข้าบ้านก็แฉะเสีย นี่บริเวณหน้าบ้านผมทำ บรรยากาศหน้าบ้าน วันนี้ต้องขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ให้ดูนะครับ เพราะว่าไลฟ์สดไม่ได้เลย
ไลฟ์สดแล้วเป็นไงนะ
ครับภาพมันภาพอาจจะไม่คมชัดนะ จะให้ชมบรรยากาศนะครับ
ไลฟ์สดมัน มัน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 แดงอยู่ เอาจุดทูปออกมาใหม่เนาะ
นี่ตอนนี้เขากำลังไปทำบุญนะนะครับอุ้ยเจ้าหมามาเรียนมา โอ้ย
เอาขึ้นไปด้วย ขึ้นมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย นี่
หลงวิ่งตาม
มานี่มานี่ ลงลง มานี่มานี่ ไม่ยอมอีกลง
ไปด้วยแต่ไม่ได้เชือกมัดไว้
ใครรู้จะจะมา น้องอยู่บ้าน ลงลงลง มานี่มานี่
ไป
ขึ้นรถ
เดี๋ยวจับขึ้นรถก่อน
รถเขา
เดี๋ยวจะจับหลงขึ้นรถก่อน มาแล้วตามมา
อันยิ่งใหญ่ พามาขึ้นรถไปดูแปลงหญ้าครับ เอฟ ซี โอ้ย เอา
ครับ
ลงจะขับให้แม่ขี่ใช่ไหม ฮะ ลงจะขับให้แม่ขี่ใช่ไหมเอาเถื่อเอา
เอาก่อนหลัง อืม โอ้
น้องกิน นะ พอค่ะพอค่ะ
ตื่นเต้นแล้วครั้งแรกนะที่ลงขึ้นรถ
เอาปวดนะ มีการชม
จะซิ่งจะซิ่ง บอกว่าจะ
เบาเบา เหมือนรถน้องเพิ่มเลย
พี่โอ้
ตำรวจครับตัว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 
ลง
นี่
ไป มีใครมาบ้าง
ลง ตอนนี้เราก็มาถึงป่าหญ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เกือบแล้วนะใกล้ใกล้จะหมดแล้ว แต่ถ้าท่านใดมาก็ยังพอมีที่เขาแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าน้องช้างกินก็โอเคนะส่วนหญ้าควันจอยยังไปไม่หมดนะยังเหลือลำที่ไปปลูกอยู่ นะ
หลงมันหลง
อย่าไปไล่เพิ่นเด้อ
นั่นหลง หลงออกนำหน้าเลย
หูแห้งเนาะ มันเพิ่นหูดิ
ตรวจงานที่หลงมาตรวจงาน คลิปนี้ต้องตั้งชื่อว่า
อ้าว
พี่หลงขี่มาตรวจงาน
ใส่ว่าขายของ
ขายของแล้วจ้าขายได้น้อยเดียวก็เลิกจ้างเมิด
<laughs> ไปว่าแล้วมันต้องเหลือ
ท่านคนนั้นได้เศร้าแล้ว
นี่สิมันก็ปลูกเลยตัวนี่
เอามีคนเรามันแต่ก็ปกหูกด
เออตัดเอาจำๆให้เนี่ย
พอน้ำห้าสร้างคูแล้ว
เออ บอกว่าตัดเอาจำๆให้เนี่ยว่ามันยาวพุ่น อืม
ตัดเอาตัดเอา แม่น้องเพิ่มจะเอาไปปลูกค่ะ
จ้าจะเอาไปปลูกขอบคุณค่ะ
ครับ
แม่ดาว แม่น้องดาว
ทั้งปลูกทั้งกินล่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คร
มันจะเอาหัยาอ่อน
บ ไม่ต้องซื้อดอก ไม่ได้ซื้อดอกบัดนี้
เอาก็บอกคือว่าไม่ต้องซื้อ
เพิ่นว่าอันมาโกท่านยาน้ำเพิ่นแบบเพิ่นว่าโอ้ยบ่ต้องซื้อ
ยังก็ตัดอันตรายนี่
เดี๋ยวจะตัดลำไม่คน
จะเอา
เอาให้งัวพร้อม
จะตัดลำ
<laughs> แต่กินทั้งงัวพร้อมหมดที
มาไว้คนจอยเพิ่นเอาไปปลูกที่กัน
งัวก็ได้กินสร้างก็ได้กิน
แม่น
หลง หลงมาตรวจงานบ่หลง ตัววันเจ้าเลี้ยงเจ้าตู่
สาม
สาม
สามจะเมื่อย
เพิ่นว่าเพิ่นให้ สี่ไร่ต่อเชือกแม่นบ่ฮู้สวนสัตว์
แมน
สี่ไร่เนาะ
บางคนก็บอก
เฮ้ยบ่แม่นไปบ่แม่นไปตัดถือเขตของเขาตีเท่าพุ่น แม่นบ่
บอกเพราะว่า
ถึงแดนมันต้นไม้ตัว
แต่เขาหูเขตนี้
เออไอ้
ก็ต้องตี
<laughs> โอ้แดนนี่พอดี เออตัดสั้นยาวๆสิคืออยู่นี่ <coughs> จ้างจากตัวไหน อยู่บ้านไหน อยู่วัดป่า คือได้คือได้ไปอยู่วัดป่า
ตั้ง
โอ้สั่งพระอาจารย์หาน อ๋อทางวัดก็มาตัด นะครับแบ่งแบ่งกันตัดแล้วเลยตัดจนหมดนั่นละ ยังรถนี่ยังไม่ขึ้นมาตับฝุ่น โอ้ โอ้มาใส่มาก่อน โอ้ทั้งพี่ก็มี โอ้โหหลายคนตัวนี้แม่ โอ้โห ว่าทั้งพี่ก็มีตัวนี้แม่ ครับครับครับตัดเลยครับ
มันเขายากตาเลย
ครับตัวตัวมันขึ้นไม้เนี่ยเอาไว้เด้อตัวมันขึ้นไม้
ไม่ได้จากนี่
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆไม่ไม่ใช่คือประตัดต่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ไงตัดต่อไม่ไง
ตัดเอาอีกว่า
เออ
โอ้โห ตัดไปสร้างให้ไปงัวนี่
งัวเลยเนาะ
ให้งัวพ่อมันสร้างพร้อม
จ้า
ปาดคักแต่ว่า
มากินเงาะนี่กินเงาะ
เอาครับผมมาเลยครับต้นเสียบได้ไง
กินยาเลยจะเอาไปน้ำ
ครับตัด
ครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับผมเอาเลยเอาเลยครับตัดโลด
ผมเอาไปให้สร้างน้ำเอาให้งัวน้ำครับ
โอ้ให้สร้างน้ำให้งัวน้ำ
ครับผม
แบ่งกันกินนะ
ครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้านาย
ครับครับผมครับผม ตัดสั้นๆจำจำให้ผมนั่นแน่ไม่เป็นหยังดอกครับผม เดี๋ยวครับเพื่อนน่ะที่หลังผมก็จะให้อีกมันมีอยู่ส่วนนี้ อยู่หลายอยู่มีหลายพ่อแบ่ง
ก็บอกแน่
ก็ให้อยู่แต่ว่ามึงให้ผมนั่นเนี่ยตัดสั้นๆผมจะได้จ้างเขาเมาหุ่นอีกนะ ใช้ตัวแรกนะทั้ง
นี่ล่ะไปนี่ล่ะ ที่ว่าให้พ่อเจ๊เป็นมาปลูกก็ต้องได้ตัดเลยหรอ
มาท่านได้ตัดเลยจี
นี่นี่นี่ตามันยังสีนี่ไอ้แม่น้องเพิ่มมาไปปลูกนี่นี่ นี่ นี่ยังเสีย ตอนแรกเลยยังไม่ได้ตัดสักที
อ่ะ หลงป้ากลับบ้านห้อง พี่หลงไปแล้วนู่นพี่หลงกลับบ้านแล้วนู่น
แต่ว่าแต่ปูบ่มีกินมาเล่นมาอีกเลยนี่
พี่หลงกลับบ้านแล้ว อ่ะ
ก็ต้องตัดยากเลยนี่
เออ
ตัดไปแล้ว
อ่ะฝากทิ้งท้ายแม่
ก็ขอขอบคุณนะขอบคุณพลังรักของแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลย ที่มอบให้กับบ้านดาวนะ ดลจิตดลใจให้บ้านดาวนะ พลิกจากวิกฤตจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจนได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงเพื่อนๆพี่น้องชาวช้างเราทุกท่านทุกคนเลยก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่คอยหยิบยื่นขอบคุณที่คอย คอยอ่าประชาสัมพันธ์คอยสนับสนุน ทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังในทุกๆคน
ก็เหมือนกับ เอฟ ซีบอกผมเนาะบอกแม่ดาวบอกครอบครัวบ้านดาวนะครับ
นะ
ให้เขาก็แบ่งปันนะครับ ผมตอบรับมาแม้กระทั่งที่เราปิดทองหลังพระนะครับ แต่ว่าเราก็
แม่มีแม่
ดีใจดีใจครับ
แม่แม่ มีแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนบอกแล้วว่า ทำบุญนะคะทำบุญไม่ต้องจำเป็นว่า ต้องออกหน้าสื่อ
ครับ
ให้ทำข้างหลังเดี๋ยวมันก็ล้นออกมาข้างหน้า
ครับ
นั่นคือความจริงค่ะแม่ เอฟ ซี หนูลองดูแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชม
ใช่ครับผม
ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสำหรับบ้านดาวนะครับ ผลบุญที่ผมทำในวันนี้หรือว่าและหลายๆครั้งนะครับ ที่เราร่วมกันมากับแม่ เอฟ ซี ขอโมทนาบุญสาธุนะครับ พรไหนประเสริฐพรไหนเป็นเลิศ ขอจงบังเกิดให้กับแม่ เอฟ ซี ร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ